เตะมุมครับ ย้อนมากฤษดา มูฮัมหมัด ต้องประกบสองครับ ความสามารถเฉพาะตัวดีนะครับ ขนานเส้นมา เข้าในครับเกี่ยวไม่ติดวรุษกฤษดาดักได้ครับไหลให้กับมูฮัมหมัดสับขายิงลูกนี้มุมแคบ แม่บอลยังไม่ออกครับอนุรักษ์ขวาไว้ได้
ลีโอเนโต้นี่วันนี้ยังไม่ได้มีจังหวะเท่าไหร่เลยนะครับ ปกติเจ้าตัวจะถนัดเรื่องการยิงไกลนะครับเฮลิโอเนโต้
เอากาว่าออกไปพักแล้วครับ รวมถึง ฟาบิซิโอด้วยครับสองนักเตะบราซิลนะครับ ชวลาครับตักลูกนี้ไม่ข้ามครับติดกฤษดา บอลจังหวะเดียวของชวลาก็ยังติดวรุษครับ ธรรมศาสตร์ลองเปลี่ยนมาใช้ผู้เล่นชุดสองบ้างนะครับ เขี่ยสั้นๆครับไหลต่อลูกนี้มา จับไม่อยู่ครับ ไตรลงเพชรเทียมครับ เนโต้กฤษดา มาที่มูฮัมหมัดครับมูฮัมหมัด คลึงหนีมาด้านซ้ายซัดด้วยซ้ายลูกนี้มายังติดบล็อกครับ
ก็ยังยืนโซนกันได้ดีครับ วันนี้เนี่ยคนที่ได้จบสกอร์นี่เป็นมูฮัมหมัดทั้งสองจังหวะเลยนะครับที่ยิงแล้วเข้ากรอบครับ
ตักข้ามไปลูกนี้ก็โดนผู้เล่นธรรมศาสตร์ออกครับเป็นลูกเตะมุม
ดักหม่งไว้ก่อนเลยครับไตรลงเพชรเทียมครับ คือกะจะตักไปให้ผู้เล่นที่รออยู่เสาสองนะครับ ไตรลงก็อ่านไว้แล้วเลยครับ
เนโต้ครับงัดข้ามมาวอลเล่ลูกนี้ก็โด่งไปไกลครับ
ลูกนี้ของกฤษดาวงแก้วเนี่ยโดนไม่ดีนะครับ กลายเป็นไม่ได้ลุ้นครับ มีผู้เล่นบางคนของฟรีไฟร์บลูเวฟโดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่อย่างสุภกรแล้วก็กฤษอรัญสัญลักษณ์นี่ยังไม่ได้ลงสนามนะครับวันนี้
ย้อนหลังครับบริบูรณ์ สราวุธผาพึก บรุษหวังสแมวครับยังไม่ได้จังหวะต้องย้อนมาก่อน เนโต้ ตักโดครับพักอกลูกนี้ก็ออกข้างไปครับ
ก็ถือว่า วันนี้ก็ลงมาช่วยได้พอสมควรเลยครับสราวุธ
ไปลงชิงลูกนี้แม่ ตามไปเล่นไม่ทันครับ จังหวะทำชิ่งของชวลาครับ
ปีนี้กลายเป็นเด็ก